ข้อดีของบ้านหลังนี้อีกหนึ่งอย่างนะครับผมก็คือว่าเจ้าของเนี่ยเขาขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ พร้อมอยู่พร้อมนอนได้เลยครับผมมาแต่ตัวนะครับผม หน้าบ้านกว้างมากกว่า 6 เมตร เพดานสูง 2.80 เมตร มันจะไม่เหมือนกับทาวน์โฮมทั่วๆไปที่คุณผู้ชมเนี่ย เคยเห็นมาใหญ่แบบนี้เลยครับได้มาตรฐานก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆครับสวัสดีครับผมป้องวรรณโฮมถ้าคุณอยากมีบ้านวรรณโฮมพร้อมช่วยคุณวรรณโฮม EP นี้ผมพามาดูบ้านอีกหนึ่งหลังน่าสนใจย่านสวนผักครับตรงนี้นะครับผมหมู่บ้าน Dream View 2 รายละเอียดของบ้านวันนี้นะครับผมเป็นบ้านในฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอยเนี่ย120 ตารางเมตร บนที่ดินประมาณ 20 ตารางวาครับส่วนรายละเอียดของบ้านจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยครับ บ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผมก็จะได้แดดเช้านะครับผมนิดหน่อยนะครับไม่เต็มก็ถือว่าโอเคครับผมหน้าบ้านไม่ร้อนเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับผมว่าพื้นตรงนี้นะครับผมมันเกิดการดินเนี่ยเกิดการเซตตัวนะครับผมแล้วก็พื้นเนี่ยยุบลงไปบ้านหลังนี้ก็อายุประมาณ 7-8 ปีนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเป็นเรื่องปกตินะฮะตรงนี้เนี่ยสามารถซ่อมแซมได้แต่ที่สำคัญนะครับผมในเรื่องของโครงสร้างบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นคานคอดินหรือว่าในส่วนของการคานบ้านเนี่ย ยังสมบูรณ์ 100% นะครับผมยังไม่มีรอยแคร็กแตกร้าวกำแพงนะครับผมไม่ได้แคร็กแตกร้าวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องกังวลนะครับผมก็คือแค่ เราถมที่ตรงนี้ใหม่นะครับผมแล้วก็เทปูนใหม่นะครับหรือถ้าเกิดว่ายังไม่ทำเนี่ยก็สามารถจอดรถได้ปกติไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตในบ้านหลังนี้แต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศด้านในบ้านกันบ้างครับ กระจกตรงนี้เป็นกระจกเขียวตัดแสงนะครับผม เข้าไปดูในบ้านกันครับ ข้อดีของบ้านหลังนี้อีกหนึ่งอย่างนะครับผมก็คือว่าเจ้าของเนี่ยเขาขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะครับผมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้มีโซฟาแล้วนะครับผมมีทีวีแล้ว ตรงนี้สามารถใช้งานได้ปกตินะครับผม layout ของบ้านหลังนี้นะครับผมก็เริ่มจากในส่วนของตัวห้องรับแขกนะครับผมหรือว่านั่งเล่นนั่นเองนะครับผมไล่ลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่รับประทานอาหารได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับผมอยากจะ ทำอาหารหนักๆนะครับผมสามารถที่จะเซตในส่วนของครัวหนักด้านนอกได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ด้านหลังบ้านนะครับผม แล้วก็พื้นที่ ตรงนี้ ในการรับประทานอาหาร มีตู้เย็นให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็ มีกั้นโซนเปียกโซนแห้งนะครับผมชัดเจนนะครับแล้วก็ห้องค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วทุกอย่างพร้อมใช้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันบ้างครับ ในส่วนของบันไดเป็นบันไดไม้จริงนะครับผมตัวนี้ก็จะทำให้บ้านเนี่ย ให้ความรู้สึกอบอุ่นมากขึ้นนะครับ พื้นชั้น1ปูด้วยกระเบื้องนะครับผมบันไดไม้จริง ชั้น2เป็นไม้ลามิเนตครับผม ตัวนี้ก็จะให้ความรู้สึกอบอุ่นแล้วก็เวลาเดินเนี่ยก็จะนุ่มเท้า ถ้าขึ้นมาแล้วนะครับผมก็จะเจอกับห้องนอน3ห้องครับผมแล้วก็มีห้องน้ำ1ห้อง มาในส่วนของห้องนอนอันนี้เป็นห้องนอนที่1นะครับผมเป็นห้องนอนใหญ่นะครับมีเตียงขนาด6ฟุตตรงนี้นะครับผมมีโต๊ะเครื่องแป้งตรงด้านนี้แล้วก็ ฝั่งตรงนี้เป็นตู้ครับผม มีแอร์1ตัวนะครับตรงนี้พร้อมอยู่พร้อมนอนได้เลยครับผมมาแต่ตัวนะครับผม มาในส่วนของห้องนอนถัดมาครับเป็นห้องนอนที่2ห้องนอนนี้นะครับผมก็เล็กลงมานิดนึงครับผม ตัวนี้เป็นเตียงขนาด5ฟุตนะครับผม แล้วก็มีแอร์1ตัวตรงนี้เป็นพื้นที่หน้าบ้าน สามารถที่จะเปิดม่านนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะดูบรรยากาศหน้าบ้านได้เลย อีกหนึ่งห้องทางด้านนี้ครับผมเจ้าของเขาทำเป็นห้องเก็บเสื้อผ้านะครับ ทำเหมือน walk-in closet เลยครับผมตัวนี้เก็บเสื้อผ้าได้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยอยากจะใช้เป็นห้องนอนก็สามารถวางเตียงได้1เตียงนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของบริเวณหลังบ้านนะ นี่ครับผมเป็นบรรยากาศหลังบ้านก็จะเงียบสงบ แล้วก็ถัดมาเป็นห้องน้ำครับผม ห้องน้ำ การโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนครับผม มีเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วนะครับ ช่องแสงบานใหญ่อันนี้ถ่ายเทอากาศได้ สะดวก ดูมาถึงตรงนี้แล้วคุณผู้ชมจะรู้สึกเลยนะคะว่าทาวน์โฮมหลังนี้เนี่ย จะให้อารมณ์การอยู่อาศัยเหมือนบ้านเดี่ยวเพราะความที่ว่า หน้าบ้านกว้างมากกว่า6เมตรเพดานสูง2.80 เมตรและวัสดุที่เขาเลือกใช้ในส่วนของไม้จริงเนี่ยที่เอามาทำเป็นบันไดราวบันไดมันก็ทำให้เกิดความรู้สึกอบอุ่นมากขึ้น บ้านหลังนี้มันก็เลยให้ความรู้สึกการอยู่อาศัยที่อบอุ่นเหมือนบ้านเดี่ยวครับมันจะไม่เหมือนกับทาวน์โฮมทั่วๆไปที่คุณผู้ชมเนี่ย เคยเห็นมา บรรยากาศของโครงการนี้เขาก็ดีมากๆครับสงบร่มรื่นถนนกว้างรปภ. 24 ชั่วโมง Clubhouse ใหญ่แบบนี้เลยครับได้มาตรฐานมีทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำพื้นที่พักผ่อน และการมาโครงการนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆครับ คุณสามารถใช้ได้หลากหลายเส้นทางเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทางถนนกาญจนาภิเษกเข้ามาทางโรงเรียนเทพศิรินทร์หรือจะเลือกใช้ถนนราชพฤกษ์ คุณก็สามารถใช้ซอย ตรง HomeWork ราชพฤกษ์ได้ ถ้าเกิดว่าคุณขับรถมาทางถนนพระราม 5 คุณก็สามารถใช้ถนนซอยวัดบางไกรใน เพื่อที่จะเข้ามาในตัวโครงการได้เหมือนกัน นอกจากจะเดินทางสะดวกแล้ว บ้านหลังนี้ยังใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกและสถานที่สำคัญหลายแห่งเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นช้อปปิ้งมอลล์ โรงพยาบาล โรงเรียน ขนส่ง สายใต้ใหม่ สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านในย่านนี้พลาดไม่ได้นะครับ เข้ามาดูมาชมบ้านนี้กันก่อน ทีมงานวรรณโฮมยินดีให้บริการครับ สามารถทำนัดกับผมได้โดยตรงเลยนะครับ เพื่อเยี่ยมชมบ้าน คุณผู้ชมท่านใดที่มีความคิดความเห็นหรือคำแนะนำสามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาบอกมาพูดมาคุยกันได้นะครับ แล้ววันนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ผมป้องวรรณโฮม สวัสดีครับ